Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel น้ำหนึ่ง สตอรี่นะคะทุกคน วันนี้เราจะมา พูดเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนาะ ก็คือประสบการณ์ของเราเองแหละทุกคนที่เห็นชุดตรวจ เอ ที เค หลายๆชุดนี้นะคะ ก็คือจะมามาเล่าสู่ทุกๆคนฟังก็คือว่า เท้าความก่อนนะ ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะคะ แฟนเราเนี่ยได้ติดเชื้อโควิดเนาะ แล้วคราวนี้ อันแรกของเราเนี่ยก็คือเราก็ตรวจพร้อมกันวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ นะคะ ก็คือของเราเนี่ยผลยังเป็นลบอยู่นะคะ ก็แล้วก็ก็ส่วนของแฟนเนี่ยขึ้นสองขีดใช่ไหมคะ ก็เลยพาแฟนไปหาหมอก็คือไปที่โรงพยาบาลประจันตคามนะคะ แล้วก็ ไปที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็ได้จัดยามาให้หนึ่งชุดนะคะ เราก็แยกห้องแยกห้องนอนกันอยู่กับแฟนนะคะ แล้วคราวนี้ วันที่ ยี่สิบ ใช่ไหม แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด นะทุกคนเราก็ตรวจอีกนะคะ ก็คือ เรายังไม่มีอาการอะไรนะ แฟนเรามีไม่สบายแล้วนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ เอ็ด เราก็ตรวจอีกนะคะ ผลออกมาก็ยังเป็นลบอยู่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราตรวจเห็นไหมคะ ผลก็ยังเป็นลบอยู่ ก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อพอมาวันที่ ยี่สิบสอง ทุกคนเรารู้สึกว่าเราเมื่อยขาปวดตัวนะ เมื่อย เมื่อยตัวนะคะ แล้วคราวนี้ เราก็ เอ๊ะ อาการคือเหมือนเราอ่ะอยากนอนทั้งวันเลยอ่ะ ทั้งวันเลย คือง่วงนอน นอนอยากนอนอย่างเดียวเลยนะ เราก็เลย อืม กินยา ตอนนั้นก็คือกินยาพาราแล้วก็ยาแก้แพ้นะคะ ไม่ ไม่รู้ว่าเราด้วย ช่วงนั้นฝนตกแล้วเราตากฝนด้วยหรือเปล่า เราเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เราก็เลยเออ เราดูเพลียๆ เราก็เลยกินยาพารากับแก้แพ้นะคะ แล้วเราก็เลยมาตรวจช่วงเย็นนะคะ พอเรามาตรวจช่วงเย็นมันขึ้นสองขีดแบบนี้ทุกคน พอมันขึ้นสองขีดใช่ไหม อืม มันเป็นเย็นวันศุกร์นะ ยี่สิบสอง เป็นเย็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลย เช็คกับทางโรงพยาบาลว่า เอ่อ ถ้าเป็นโควิดเนี่ย เขาไม่ได้รับ เขาไม่ให้ เขาไม่ให้ เอ่อ รักษาตอนกลางคืนหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลย เราก็เลยรอตอนเช้านะ ตอนเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เราก็เลยไปหาคุณหมอนะคะ คราวนี้ก็ไม่มีนะ ไม่มีคุณหมอ ก็คือฝ่ายที่จะตรวจ เออ เราก็เอาชุดตรวจไปชุดเนี้ย อันเนี้ยนะทุกคนที่ขึ้นสองขีดเนี่ยไปให้คุณพยาบาลดู คุณพยาบาลเขาก็ถามอาการโน่นนี่นั่นว่าอาการเราเป็นยังไง เราก็บอกว่าเราก็ไอมีเสมหะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราคราวนี้เราก็นั่งรอนะทุกคนเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลนะเนาะ เราก็นั่งรอรอรอ รอ รอคุณพยาบาลแล้วเขาก็ถามอาการว่าจะเข้าระบบไหมนู่นนี่นั่นเราก็เลยบอกว่าไม่เข้านะเพราะว่าเราช่วงปิดเทอมเพราะเราไม่ได้อะไรนะคะ เราก็เลยเราก็เลยรอแล้วก็เราก็ได้ยามากินชุดหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้ด้านบนดูนะคะแล้วก็พอวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามเนาะยี่สิบสี่เราไม่ได้ตรวจเพราะตอนนั้นก็น่าจะติดโควิดแล้วล่ะแล้วเราก็กินยารักษาอยู่นะคะกินยาจากโรงพยาบาลนี่แหละนะคะให้กินเช้ากลางวันเย็นนะคะก็พาราแก้ไอแล้วก็แก้แพ้นะคะแล้วพอมาวันที่ยี่สิบห้าเราก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือขึ้นขีดแดงเลยทุกคนขีดแรกเนี่ยแดงแจ๋เลยนะคะก็คืออันนี้คือวันที่ยี่สิบห้าก็คือเราเป็นเท่าไหร่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็คือประมาณ สามสี่ วันเนาะ แล้วคราวนี้เราก็ขึ้นใช่ไหมคะยี่สิบห้าแล้วพอวันที่ยี่สิบหกเราก็กินยาของคุณหมอไปคุณที่โรงพยาบาลไปนะคะแล้ววันที่ยี่สิบหกมันก็ขึ้น มันก็ขึ้นแถบแรกจางนะคะแถบแถบสองเข้ม นะคะเราก็ก็เราก็ขึ้นขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เสร็จแล้วเราก็ โอเคอาการเราก็เริ่มดีขึ้นจมูกก็เริ่มโล่งขึ้นนะไอน้อยลงนะคะแต่ยังมีเสมหะเต็มเต็มเต็มช่วงโพรงจมูกอยู่ นะคะแล้วพอมาวันที่ยี่สิบหกเราก็ เราก็ตรวจ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกไม่ได้ตรวจนะทุกคนยี่สิบเจ็ดมั้งเรายี่สิบเจ็ดเรามาตรวจอีกครั้งหนึ่ง นะคะยี่สิบเจ็ดนี่ก็คือเราตรวจอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าขีดแรกเนี่ยจางมากแล้วไม่ขึ้นอะไรแล้วนะคะขีดแรกจางมากแล้วนะคะก็คือขึ้นขีดก็เหมือนกับว่าโควิดใกล้หายแล้วประมาณนี้นะทุกคนแต่มันก็ยังจะมีรอยแรกๆอยู่นะเราก็เลยเออ ก็เลยก็เลยก็กินยารักษา ไปก่อนนะคะกินยารักษา ก็ก็คือยาของคุณหมอที่คุณพยาบาลให้มายังไม่หมดนะคะเราก็กินยาจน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 หมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาตรวจให้ทุกคนดูว่าวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะคะตรวจให้ทุกคนดูว่า อาการมันเป็นยังไง คือมันจะขึ้นกี่ขีดแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะอาการดีขึ้นแล้วล่ะนะคะแต่ยังเสียงยังอู้อี้อยู่เป็นหวัดอยู่นะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปตรวจพร้อมกันเลยค่ะไปกัน นี่ก็คือวันที่ นี่ก็คือวันที่ยี่สิบแปดนะทุกคนเราก็ตรวจอีกหนึ่งรอบนะคะ ยาหมดแล้วด้วยนะแล้วก็ จะดูว่ามันขึ้นยังไง ขีดแรกไม่ขึ้นแล้วนะทุกคน ก็แสดงว่าเชื้อโควิดน่าจะหมดแล้ว แต่คุณพยาบาลบอกว่าอย่างน้อยเราต้องกักตัวสิบวันนะคะ อืม ประมาณนั้นนะทุกคน นี่ก็คือเห็นพร้อมกันเลยเนาะ ตรวจพร้อมกันเลย ก็คือขีดแรกเราไม่เห็นแล้วนะคะ ก็แสดงว่าเราเป็นยี่สิบสองใช่ไหมทุกคน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เจ็ดวันนะทุกคน ก็กินยาตามที่คุณหมอเขาบอกทุกอย่างนะคะ คุณพยาบาลบอกมานะ ก็คือกินหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ ก็ ก็หายจากการเป็นโควิดนะคะ ต่อไปหลังจากหายจากโควิดแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูแลสุขภาพกัน เราไม่ได้กินยาสมุนไพรอะไรเลยนะคะ ก็คือกินพารา กิน เอ่อ แพ้อากาศ แก้ไอ แก้ไอเม็ดขาวๆนะทุกคน แล้วก็ อืม วิตามินซีนะคะ ที่ทางโรงพยาบาลให้มากินแค่นั้นเลยนะคะ ก็คือเขารักษามาตั้งไม่รู้กี่คนแล้วอะเนาะ เขาก็หายอะ เราก็เลยลองก็ดูว่าเราเชื่อเขาอะนะทุกคนนะ ก็ ก็ ก็นี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเนาะที่ติดโควิดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะหายแล้วล่ะ แล้วก็เหลือกักตัวอีกประมาณสามวันนะคะ ก็ ก็น่าจะหายเป็นปกตินะคะ คลิปนี้ก็ที่ทำขึ้นมาก็คืออยากจะแบบเก็บไว้นะคะว่าครั้งหนึ่งก็คือการที่เราติดเชื้อโควิดครั้งแรกเนี่ยมันอาการมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีวิธีการรักษายังไงนะคะ ก็คือไม่ได้ซื้อยาสมุนไพรอะไรกินเลยนะคะ ก็คือรักษาตาม ตาม ตามที่คุณพยาบาลให้ยามาเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับใครๆหลายๆคนนะ ก็คือฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้ำหนึ่ง สตอรี่ Channel ด้วย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ